การบนบานศาลกล่าวเป็นการกระทำที่ผิด ซึ่งชาวพุทธไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง เพราะเป็นการลบหลู่พระรัตนตรัย เป็นการทำบาป วันนี้จะขอนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ คำขอขมาพระรัตนตรัย ฉบับเต็มโดยสมบูรณ์ ข้าพระพุทธเจ้า เอ่ยชื่อและนามสกุลของตนเอง ได้เคยพูด คิด หรือกระทำการใดๆ อันเป็นการประมาท พลาดพลั้ง ผิดพลาด ดูหมิ่น มิสมควรต่อพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ จะด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี โดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี โดยระลึกได้ก็ดี โดยระลึกไม่ได้ก็ดี จะกี่ภพกี่ชาติก็ดี ในชาตินี้ก็ดี ขอองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดทั้งทวยเทพ ทุกพระองค์ที่ดูแลพระศาสนา ณทุกคนทุกแห่ง ณที่นี้ อีกทั้งเทพยดาเทวดาทุกๆพระองค์ ที่ดูแลรักษาชีวิตของข้าพระพุทธเจ้า ได้โปรดประทานพระมหากรุณาธิคุณ อโหสิกรรมโทษ ละเว้นโทษ งดเว้นโทษ หยุดและอดโทษ ให้แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไป จนกว่าข้าพระพุทธเจ้า จะเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้าเทินในอดีตชาติก็ดี ชาตินี้ก็ดี ถ้าข้าพระพุทธเจ้า ได้เคยติดสินบน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ หรือเทพเทวดาพระองค์ใด แล้วลืมแก้บนก็ดี แก้บนแล้วก็ดี บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้า สำนึกบาปแล้วว่า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ต่ำต้อย มิสมควรติดสินบน เสมือนการต่อรอง ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ หรือเทพเทวดาพระองค์ใดๆ ณ โอกาสนี้ข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมถวายมหาสังฆทาน คือการกราบขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเทพทุกๆพระองค์ ที่ข้าพระพุทธเจ้า ได้เคยติดสินบน อย่าได้ถือโทษ ลงโทษ เอาโทษ ต่อข้าพระพุทธเจ้าอีกต่อไปเลย โดยข้าพระพุทธเจ้าให้สัญญาว่า นับตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้เป็นต้นไป ถ้าวันใดข้าพระพุทธเจ้า จะต้องประสบปัญหาชีวิต การเงิน ชีวิตครอบครัว ชีวิตสังคม และไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาทั้งหลายเหล่านั้น โดยสติปัญญาของข้าพระพุทธเจ้าเอง เมื่อใด ข้าพระพุทธเจ้า จะขอพรอย่างเดียว โดยไม่ติดสินบนอีกตลอดไป และเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตของข้าพระพุทธเจ้า ณ โอกาสนี้ข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมกราบสักการะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตอยู่ณที่นี้ และทั่วสากลโลก ได้โปรดประทานพรให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า ทุกคนในครอบครัว บริวารและผู้มีพระคุณ ขอให้มีแต่ความสุขกายใจ ขอให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีหูทิพย์ตาทิพย์กายทิพย์ใจทิพย์ ขอให้ห่างไกล จากศัตรูหมู่มาร พบเจอกัลยาณมิตร ขอให้ศัตรูกลับใจมาเป็นมิตร แต่ถ้าวันใดข้าพระพุทธเจ้า จะต้องเผชิญกับศัตรูหมู่มารอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ขอให้ข้าพระพุทธเจ้า จงชนะศัตรูหมู่มารทั้งหลายเหล่านั้น โดยธรรมะของพระพุทธเจ้าตลอดไป และขอให้ข้าพระพุทธเจ้า ดำเนินชีวิตไปทางใด ขอให้เป็นที่รักใคร่ของทุกคนที่พบเห็น ขอให้ชีวิตของข้าพระพุทธเจ้า มีประโยชน์ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ตลอดทั้งชาตินี้ และทุกภพทุกชาติ ตราบจนเข้าถึงพระนิพพานด้วยเทอญ สาธุ มีประสบการณ์ของชายคนหนึ่ง เมื่อเกือบ3 ปีก่อน ครอบครัวประสบเรื่องร้ายอย่างสาหัส และกระผมได้ทำการขอขมาพระรัตนตรัยบทนี้ทุกวัน และในที่สุด ครอบครัวผม ก็ผ่านพ้นเรื่องร้ายมาได้ และนอกจากคำขอขมาพระรัตนตรัยบทนี้ ได้สอนผมให้เข้าใจบาปกรรม จากการบนบานศาลกล่าว ต่อแล้วในวันนี้ โดยส่วนตัวกระผมเชื่อว่า คำขอขมาพระรัตนตรัยบทนี้ มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง และได้ช่วยให้ครอบครัวผมรอดพ้นเรื่องร้าย ในวันนั้นมาได้ แต่ถึงที่สุดแล้วจนรอด ถ้าจะว่ากันด้วยเหตุผลจริงๆ พระท่านก็คงช่วยอะไรเราไม่ได้มากนัก หากกฎแห่งกรรมจะส่งผล พระท่านคงช่วยได้แค่ผ่อนหนักให้เป็นเบาลงได้บ้าง ไม่มากก็น้อย หากเมื่อคนเราจะถึงที่ตายจริงๆ ก็คงไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมพ้น เพียงแต่ว่าการที่เราขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ช่วยให้เราสบายใจขึ้นบ้าง และย่อมดีกว่าเราได้ทำบาปโดยไม่รู้เท่าไม่ถึงการ จากการไปบนบานศาลกล่าว ซึ่งนั้นยิ่งกลับ ก่อบาปกรรมให้แก่เรามากขึ้นด้วย มีอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม และการที่วันนี้คนไทย แตกแยกกันมากนั้น ก็มีการสันนิษฐานว่า อาจเพราะในอดีตโบราณเพื่อความอยู่รอดของชนชาติไทย ไทยเราจึงต้องไปบุกตีอาณาจักรอื่นๆ จนได้เมืองประเทศราชไว้มากมาย จากหลักการรบในอดีตที่ว่า ถ้าเราไม่ยึดเขา เขาก็จะมายึดเรา โดยเหตุนี้ทำให้ต้องมีการกวาดต้อนผู้คน จากหัวเมืองประเทศราช กลับมามากด้วย ซึ่งเรื่องในสมัยโบราณทุกอาณาจักร ก็จะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสิ้น ก็เพื่อความมั่นคงของชาติและเผ่าพันธุ์ เพียงแต่ว่าชนชาติไทยเรา ในอดีตนั้นเข้มแข็งมาก สุดท้ายอาณาจักรไทย จึงมีหัวเมืองประเทศราชอยู่มากกว่า ชนชาติใดในแถบนี้ และแน่นอนเพื่อความเข้มแข็งของไทย ก็ยอมต้องสร้างบาปกรรมไปด้วยเช่นกัน อันนี้เราต้องยอมรับความจริง เมื่อเคยมีการกวาดต้อนผู้คนมาเป็นเชลยศึก อาจเพราะผู้คนพวกนี้ ได้กลับชาติมาเกิดใหม่ จึงทำให้พวกนี้ไม่รักชาติไทยเท่าที่ควร เพราะจิตเดิมโกรธแค้น ที่เคยตกเป็นเชลยศึกของไทย แต่ก็นั่นแหละ ถ้ากลับชาติมาเกิดจริง แล้วจิตก็ยังผูกแค้น ก็เป็นบาปกรรมของเขาเอง ประเทศไทย เรารอดจากการตกเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตกได้นั้น ก็เพราะไทยเรา ต้องยอมเสียหัวเมืองประเทศราชของไทย ให้ชาติตะวันตกไป แต่อีกไม่นานแล้วล่ะ ประเทศไทยเราจะพ้นเคราะห์ใหญ่ครั้งนี้ เพราะอะไรนะเหรอ ก็เพราะคนชั่วแม้มีจำนวนมาก ก็จะแพ้คนดีในที่สุด ที่เขาเรียกกันว่ากฎแห่งกรรม ในสมัยโบราณพอชนะศึกครั้งใด ก็จะจับพวกแม่ทัพนายกอง ที่กระด้างกระเดืองบางส่วนมาประหารชีวิต เพราะคนพวกนี้ปล่อยไว้จะอันตราย อาจจะมาแว้งกัดเราได้ แต่ถ้าเป็นทหารเลว หมายถึงทหารระดับต่ำสุด หรือพวกไพร่ หรือประชาชนทั่วไป โดยมากก็จะละเว้นชีวิตไว้ แต่จะกวาดต้อนมาใช้แรงงานต่อไป ซึ่งตอนหลังผู้คนเหล่านี้ ในรุ่นลูก รุ่นหลานก็จะเป็นคนไทยไปในที่สุด เพราะศาสนาสอนให้คนไทยเรา ไม่ถือโกรธแค้นหรือคิดจองเวรใคร จึงทำให้พวกลูกหลานเหลนหลนของพวกเชลยศึกเหล่านั้น สุดท้ายก็กลมเกลียวกลายเป็นคนไทยด้วยกัน เช่นชุมนุมมุสลิมแถวมีนบุรีบางกะปิ ก็คือชาวอาณาจักรปัตตานี ที่ไทยเราเคยไปรบแล้วพากลับมา ต่อมาผู้คนเหล่านี้ก็ได้ตั้งรกรากแถวบางกะปิ มาจนปัจจุบัน ก็เป็นคนไทยมุสลิม ที่รักชาติไทยไปแล้ว ทีนี้สำหรับพวกล้มเจ้าระดับหัวโจก ก็สันนิษฐานว่า พวกเขาคงเป็นแม่ทัพนายกอง ที่อาจเคยโดนประหารชีวิต พวกเขาพอตายไปด้วยความแค้น จนเมื่อกลับชาติมาเกิดใหม่ จิตที่ยังแค้นเดิมก็จึงคิดหวังแก้แค้น หวังทำลายชาติและสถาบัน ส่วนไอ้หน้าเหลี่ยมนะเหรอสันนิษฐานว่า ไอ้หน้าเหลี่ยมก็คือพระยาละแวกกลับชาติมาเกิด ตอนตายเพราะโดนตัดหัว เอาเลือดมาล้างพระบาทของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชไง แน่นอนชนชาติของพระยาละแวก ย่อมไม่ยอมรับประวัติศาสตร์ในเรื่องนี้ ก็แต่งใหม่ว่าตายเพราะโรคระบาดนั่นเอง และแน่นอน เพราะความที่ไทยเราเคยยึดประเทศเพื่อนบ้าน ในหลายประเทศมาเป็นเมืองขึ้น จึงทำให้ประชาชนในประเทศเพื่อนบ้านของไทย จึงมักไม่ชอบคนไทยมาจนวันนี้ ส่วนกรณีปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แน่นอนส่วนหนึ่งเป็นกรรมของประเทศไทย ปัญหาที่3จังหวัดใต้ตอนนี้ สาเหตุหลักเพราะมาเลเซีย คือตัวการใหญ่ที่ต้องการดินแดนไทย เพื่อหวังฮุบทรัพยากรทั้งทางบกและทางทะเลอันมหาศาลในแถบนี้ สุดท้ายมาเลเซียก็ต้องได้รับกรรมลงโทษอีกแน่นอน เหมือนดังที่เคย